สวัสดีชาวโลก พวกเรามาจากสถานี อาร์ ซี ศูนย์สอง วันนี้พวกเราจะพามาดูดวงดาว Classy English
เห็นว่าที่นี่มีแพนเค้กขาย ตามไปดูกัน โอ้โห อาหารโลกมนุษย์นี่มันหอมหอมโอ้ปวดท้องไปหาหมอกันไหม เขาเราฉีดยา
So we want to tuck it in like that and then we roll it and then you want to squeeze it.
โอ้โห ไม่อยากเชื่อสายตาว่าภาพตรงหน้าสิเป็นความจริง
เด็กๆคลาสซี่เขาเก่งไม่เหมือนใครเลย
แล้วพบกันนะทุกคน